สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2568 เวลาประมาณ 9.30 น.นางสุภัค
เดินเข้าไปเลย
จิตบุญ พร้อมด้วยทนายความ ได้เดินทางเข้ามายังสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านเพื่อเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน โดยมีพันตำรวจเอกชาญณรงค์ รัชตประทาน ผู้กำกับตำรวจภูธรเมืองน่าน ได้เดินออกมารับเรื่องราว เพื่อให้ดำเนินคดีกับสวนน้ำ น่านเวอเตอร์ปาร์ค สวนน้ำชื่อดังของจังหวัดน่าน ในฐานความผิด กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้บุตรชายของตนเด็กชายอาทิจิตบุญอายุ 4 ขวบเสียชีวิต จากการลงเล่นน้ำในสระของสวนน้ำดังกล่าว เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา พร้อมความผิดเกี่ยวกับ
ตอนนั้นที่พยานมาแจ้
กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค
งที่บันทึกไว้หรือว่าแจ้งเอาเป็นคดีเลย
ผู้แจ้งได้กล่าวว่า เมื่อวันที่ 5 เมษายน
บอก
ได้พาบุตรชาย 2 คน
บันทึกไว้เลย
ไปใช้
นี่ร้องทุกข์เลย
บริการสวนน้ำแห่งนี้โดยเสียค่าบริการคนละ 100 บาท จำนวน 3 คนเป็นเงิน 300 บาท จ่ายผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร นางสุภัทรกล่าวต่อว่าลูกชายทั้งสองได้ลงไปเล่นน้ำแล้ว เวลาได้ล่วงเลยมาระยะหนึ่ง ผู้เป็นแม่ได้ยินเสียงลูกชายคนโต เด็กชายมังกรจิตบุญอายุ 13 ขวบตะโกนเรียกแม่บอกว่าลูกชายคนเล็กเด็กชายอาทิจิตบุญได้หายไป จึงได้ขอให้คนที่บริเวณนั้นช่วยกันหา จนสามารถช่วยขึ้นมาจากสระน้ำได้และนำส่งโรงพยาบาลน่าน ในเวลาต่อมา ทางผู้กำกับเมืองน่านได้ดูเอกสารและรับเรื่องลงประจำวันเพื่อดำเนินการให้กับผู้เสียหายในเบื้องต้น พร้อมทั้งแจ้งว่าจะได้
แจ้งว่าสวนน้ำประมาทหรือนะฮะหรือไงฮะ
เรียก ผู้ถูกกล่าวหามา
จะให้ดำเนินคดีสวนน้ำหรืออะไร
ให้ปากคำและ
คือ
สอบสวนต่อไป
อ๋อเดี๋ยวเราก็รับแจ้งก่อนนะครับ
มันไม่มีเจตนาอะไรเป็นชน
ครับครับคือเดี๋ยวเราก็จะรับแจ้งก่อนคือตอนเนี้ยคือมันมีของจังหวัด วันนั้นจังหวัดโดยผู้ว่า
เมื่อวานขึ้นไปเข้าพบจังหวัด
ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยที่วันนั้นผมไปประชุมกับผู้ว่าที่รองผู้ว่าเป็นตัวแทนแล้วก็ตอนนี้เขาตรวจสอบเหมือนว่าตรวจสอบข้อเท็จจริง
จังหวัด จังหวัด จังหวัดนี่มันเป็นสองส่วนครับส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องของเทศบาลนะที่เขาสอบส่วนที่สองเนี่ยคือผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเนี่ยเขาเป็นกำกับดูแลคุ้มครองผู้บริโภคด้วยคือบริบทคดีมันก็จะสองอย่างก็คือสวนน้ำเนี่ยจะโดนไปทั้งจังหวัดก็คือเรียกเข้าไปในส่วนของพรบคุ้มครองผู้บริโภคว่าโอเคเปิดกิจการเป็นผู้ให้บริการแล้วมีทำไมมีปัญหาแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
อันนี้ตั้งกรรมการอันนี้ได้แล้วใช่ไหมที่ไปที่ผู้ว่าที่เขาตั้ง
แต่สอนอนี่ก็คือ ยัง เพิ่งไปเมื่อวานแล้วเดี๋ยวเขานัดคุย 27เดือนเนี้ยครับ
ไปวันใช่ไหม อ๋อ ก็ตอนนี้
ก็จังหวัดเขาแจ้งมาว่าท่านก็อยู่ในคณะกรรมการ20ท่านด้วย
ไปประชุมแล้วก็อยู่ระหว่างเดี๋ยวเขากำลัง
ใช่ไหม
หาข้อสรุป
ครับ
ว่าในส่วนของตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ใช่ใช่
นี่คือเป็นคำสั่งของผู้ว่าที่เขาตั้ง
ครับครับ
แล้วก็ ตำรวจภูธรจังหวัด
ก็เข้าร่วมด้วย
แล้วก็ทั้งหมดมีประมาณ9หน่วย
ใช่ใช่ใช่ เจ้าหน้าที่เทศบาลผมก็โหท่านเข้าไปแบบ <laughs> สอบกันดุเดือดมาก
ครับคือ
เขาก็ดูกันอยู่ว่าโอเคถ้าสมมติว่าสำนักงานสอบข้อเท็จจริงแล้วชี้ว่ามีมูลเนี่ยเขาก็กลัววินัยกันอยู่ตอนนี้เจ้าที่เทศบาลก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับทางผู้เสียหายดีมาก
หนึ่งคือในเรื่องของเทศบาล
ใช่
สองในเรื่องของสวนน้ำคือเขา
ครับ
ภาพรวมทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
ดูออกมาว่าเป็นยังไงคือตอนนี้อยู่ระหว่างแล้วก็จะมีชุดที่ตั้งอนุกรรมการในการไปตรวจสอบในส่วนของนี่คือหนึ่งส่วน
ใช่ใช่ ครับ ครับครับ
แต่ในส่วนของอันนั้นทราบแล้วใช่ไหมที่ว่าในส่วนของที่ว่าเราดำเนินคดีในส่วนของใน สวนน้ำในส่วนหนึ่งละในส่วนของ
เห็นเทศบาลแจ้งว่าทางเทศบาลมาแจ้งความแล้วก็มีการโทษปรับเป็นวินัยมาเบื้องต้นเฉยๆครับ
อันนั้น ที่มอบ ส่ งไปปรับที่ส่งศาลดำเนินคดีแล้วในส่วนของอันนั้นอีกส่วนหนึ่ง
อันนั้นในส่วนของคดีอัน
ในคดีของเปิดกิจการพ
พรบ
เป็น
รบ
ครับ
พรบสาธารณสุขใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาตรา74ไหม
เป็นผิดตามที่ของเทศบาลด้วยครับเทศบาลได้
โอเคโอเคโอเคได้
อันนี้เอกสาร
เขาแจ้งเบื้องต้นแจ้ง
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะตัวเจ้าที่แจ้งผมอยู่แต่ว่าพวกทางผู้บริหารไม่ได้ให้ความร่วมมือ
เทศบาล
ปรับศาลปรับคนละ
30,000
10,000
10,000 บาทอ๋อโอเค
คดีดำคดีแดงตั้งแต่ 16 พฤษภาเป็นศาลแขวงส่งฟ้องปรับไปแล้วในส่วนของ
ครับ ครับ
ร่วมประกอบกิจการว่ายน้ำอะไรพวกนี้ที่
ครับโดยคือไม่ได้รับใบอนุญาต
ใช่ใช่เพราะว่าใบอนุญาตออกวันที่8แต่เหตุมันเกิดวันที่5
ใช่ครับ ใช่ครับเหตุเกิดก่อนวันที่ได้ใบอนุญาตมา
ควบคุมกิจการอันตรายต่อสุขภาพ
ใช่ใช่
ใช่
แต่ทีนี้เขาเปิดจริงๆเนี่ยตั้งแต่วันที่เดือนมีนาแล้วนะ
ประกอบ
อันนี้ผมก็แนบหลักฐานประกอบไปเฉยแต่คือบริบทของทางราชการเราก็ให้เขา
อ่า
on process ไปเราก็ไม่ได้อยากจะแทรกแซงอะไรมากมายแต่เราก็แค่ให้จังหวัดตั้งคือ
อ่า
เอามาเป็นจอยที่3เฉยจะได้ติดตามกันไปเพราะว่าจะได้รายงานให้ทางแม่เด็กที่เป็นผู้เสียหายที่แท้จริงทราบด้วยใช่ไหมครับ
ได้ งั้นวันนี้จะให้คนนี้รับแจ้ง
รับแจ้งเฉยๆก่อนแล้วก็อาจจะเรียกทางสวนน้ำมา
รับแจ้งก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยว ได้คือแล้วเราก็ต้องรอผลของจังหวัดที่เขา
น่าจะคนละบริบทเพราะว่าจังหวัดนี่มันคือ
เอานะ
feel ของการปฏิบัติหน้าที่ของทางราชการ
อ่า
กับในส่วนของพรบคุ้มครองผู้บริโภคที่สวนน้ำมีความรับผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคแต่ในส่วนของท่านก็จะเป็นประมวลกฎหมายอาญาไปถ้าสมมติว่ามีมูลยังไงก็ว่ากันไปแต่คือผมเคยเจอฎีกามาฎีกาเป็นโรงแรมนะมันไม่เป็นหมิ่นประมาทมันไม่เป็นประมาทแต่เคสเนี่ยมันยังไม่มีฎีกา ตรงๆนะที่เป็นเจ้าของสวนน้ำที่ดำเนินกิจการอะไรต่างๆแต่ว่าถ้ายืนเหมือนเดิมเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะสุดท้ายเราก็จะไปคดีแพ่งได้อยู่แล้ว
ตอนนี้ก็จะรับแจ้งก่อนแล้วเดี๋ยวก็ให้พนักงานสอบสวนกับพนักงานสอบสวนรวบรวมทั้งหมด
ใช่ใช่ ได้ครับขอบคุณท่านมากครับ
ประกอบกับรอของทุกส่วนที่เกี่ยวข้องมาดูว่าเป็นยังไงต่อ
ได้ครับขอบคุณท่านมากครับ
ครับผม ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวนะครับครับ
จะดำเนินการยังไงท่าน
ตอนนี้ในส่วนแรกนี้ได้ดำเนินการในส่วนของการดำเนินคดีในส่วนของสวนน้ำไปส่วนหนึ่งแล้วครับได้ฟ้องศาลไป เรียบร้อยนะครับในส่วนของดำเนินคดีไปส่วนหนึ่งครับ
เป็นคดีอะไรส่วนแรกตอนแรกที่ว่าฟ้องศาลไปโดนปรับ
แต่ ตอนนั้นเป็นคดีประกอบเนี่ยครับ ประกอบ
เป็นประกอบอนุญาตกิจการสวนน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตเฉยๆ
ครับ
มันก็เป็นโทษปรับ
ครับ
ส่งฟ้องศาลไปเรียบร้อยในส่วนแรกก็คือ ร่วมกันประกอบกิจการสระว่ายน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับในส่วนของตอนแรกที่เทศบาลดู่ใต้ มาแจ้งความแล้วก็ได้เรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ส่งฟ้องศาลเป็นที่เรียบร้อยในส่วนไปส่วนหนึ่งนะครับ
ครับเขาเสียค่าปรับไปแล้ว
ศาลพิพากษาปรับ คนละ 10,000 บาท3คนครับทั้งนิติบุคคลแล้วก็ส่วนบุคคลครับ
ครับแล้ว
มันไม่ใช่บริบทของการดำเนินคดีในส่วนผู้เสียหายนะอันนี้เป็นแค่หน่วยงานรัฐที่จะต้องดำเนินการปรับในกรณีไม่มีการขออนุญาตก็คือไม่เกี่ยวอะไรกับข้อเท็จจริงในคดีนี้ต้องแยกส่วนจากกันก่อนนะครับก็คือรัฐเขาก็ทำดำเนินการตาม
ครับ ใช่ครับ
process ที่กฎหมายกำหนดว่ากิจการต้องห้ามต้องขออนุญาตแบบนี้ครับ
ครับแล้วในคดีนี้ที่แจ้งความวันนี้ทางตำรวจดำเนินการจะดำเนินการยังไง
ตอนนี้คือดำเนินคดีไปส่วนหนึ่งต่อไปก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งแล้วก็รอที่จังหวัดเขามีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงรอเอามาประกอบแล้วก็ทางที่สภ.ก็จะได้รวบรวมพยานหลักฐานอีกส่วนหนึ่งว่าที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็มาประกอบการพิจารณาอีกส่วน
คือการกระทำของสวนน้ำเนี่ยครับมันเป็นการกระทำเดียวก็จริงแต่ว่าผิดต่อกฎหมายหลายบททางเทศบาลเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการร้องทุกข์ว่าโอเคคุณประกอบกิจการไม่อนุญาตก็มาแจ้งความกับตำรวจบริบทนี้ตำรวจเขาก็ดำเนินตามในการที่เทศบาลแจ้งความเนี่ยส่วนบริบทของการที่ว่าโอเคเด็กไปเสียชีวิตในสวนน้ำเนี่ยแล้วใครเป็นผู้เสียหายอันนั้นมันก็เป็นว่ากันไปว่ามันจะเป็นคดีอาญาหรือไม่นะครับแต่บริบทที่จังหวัดสอบตอนเนี้ยเขาตั้งว่าโอเคมีกิจการที่ต้องห้ามเปิดในจังหวัดแต่ทำไมในส่วนของเทศบาลเนี่ยไม่สอดส่องดูแลหรือเป็นการละเลยเฉยๆหรือเป็นการละเว้นถ้าเป็นการละเว้นมันก็จะเป็นการดำเนินการสอบวินัยเพิ่มเติมแต่ถ้าเป็นละเลยเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากก็คือ เทศบาลมันใหญ่อะนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นได้หมดอันนี้บริบทของข้าราชการนะแต่ในบริบทของการขออนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ยผิดจริงๆคืออยู่ที่สวนน้ำนะครับก็คือข้อเท็จจริงที่เราได้มาก็คือเหตุเกิดวันที่5แล้วใบอนุญาตออกวันที่8 เมษายนนะครับตอนนี้ศาลก็เลยมองว่าโอเคมันผิดก็ปรับไป ส่วนนี้ก็จบนะครับส่วนแม่เด็กจะดำเนินการกับสวนน้ำข้อหาอะไรเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาหรือยังไงก็ว่างไปตาม process วันนี้เราก็เลยมาเริ่มสตาร์ทในคดีอาญาก่อนนะครับแต่ว่าคดีแพ่งมันก็มีเงื่อนเวลาอยู่ว่าอายุความมันจะ1 ปีนะแต่เหตุเพิ่งเกิดวันที่5 เมษายนมันก็ยังพอมีเวลาอยู่นะส่วนนี้เราก็ดำเนินการในส่วนแม่เด็กนะครับ2ส่วนก็คือมาในส่วนของสน.ส่วนที่2ก็คือของจังหวัดเนี่ยเขาเป็นกำกับดูแลคุ้มครองผู้บริโภคเราก็ร้องผู้ว่าผ่านไปเลยเขาก็ดู2บทก็คือดูในส่วนของการกำกับดูแลของเทศบาลกับสวนน้ำว่า ขอให้ถูกต้องหรือไม่ซึ่งบางส่วนทำไปแล้วส่วนที่2คือในส่วนของสวนน้ำที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ยนะครับเปิดบริการโดยไม่ได้ขออนุญาตมันก็จะมีพรบคุ้มครองผู้บริโภคที่คุ้มครองตัวแม่เด็กอีกอันนี้คือจังหวัดเขาก็ ดำเนินการไปในส่วนที่2ด้วยส่วนที่3ก็มาที่สน.ประมาณนี้คร่าวๆในกระบวนการของทางผู้เสียหายคือแม่เด็กนะครับ
เออวันนี้ที่มาร้องทุกข์เนี่ย เราจะเล่นเกี่ยวกับเรื่องของประมาทใช่ไหมฮะ
ครับเบื้องต้นเนี่ยคือเราก็ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนคือถามว่าตอนนี้คือเราก็ต้องป้องกันในตัว protect ตัวแม่เด็กเองด้วยนะเพราะในการแจ้งความอะไรต่างๆมันก็ cover ครับคือเราแจ้งความเนี่ยเราแจ้งสวนน้ำเหมือนกล่าวโทษไปแหละแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยเรียกผู้เกี่ยวข้องเข้ามาว่าใครเป็นเจ้าของบ้างเพราะตอนนี้แม่เด็กก็ยังไม่มีข้อมูลชื่ออย่างเป็นทางการว่าผู้ใดเป็นผู้ขออนุญาตผู้ใดเป็นเจ้าของกิจการเราก็เลยแจ้งสวนน้ำไปก่อนแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาก็มีหมายเรียกกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องมาเนี่ยครับอันนี้เราโปรเทคในส่วนของแม่เด็กด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากพูดชื่อไม่ได้อยากพูดว่าเขาประกอบกิจการอันตรายหรือประการใดแบบนี้ครับต้องเข้าใจ
คือ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสวนน้ำนี่ จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลอะไรหรือไม่ยังใช่ไหมฮะ
พอทราบข้อมูลครับแต่ว่าในการที่ว่าเราจะลงลึกไปเลยว่าใครเป็นเจ้าของหรือนิติบุคคลคนใดเป็นเจ้าของเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดความกลัวต่อประชาชนแล้วอาจจะเอาเหตุเนี่ยมาฟ้องในตัวแม่เด็กได้เราก็จะใช้แค่คำลอยๆไปแบบนี้ก่อนครับเป็นการโปรเทคแม่เด็กด้วยนะต้องเข้าใจส่วนนี้นิดนึงนะครับ
ให้ เข้าใจเข้าใจ
ครับ
ก็ให้ตำรวจช่วยนี่หน่อย
ใช่ใช่ช่วยติดตามผู้ที่
ว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงเป็นนิติบุคคลหรือไม่ยังไง
ใช่ก็มาแบบเนี้ย ใช่ใช่ใช่แต่เราก็ไม่ได้รับรองตัวคนไหนนะครับ
จะได้รู้ ครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ ตั้งแต่หลังวันเกิดเหตุทางสวนน้ำก็ยังไม่ได้ปิดให้บริการ ก็เปิดมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ หลังจากวันที่เด็กได้เสียชีวิตนะครับเอ้ยที่เกิดเหตุวันนั้นนะครับ
ก็รู้สึกว่ายังเปิดบริการ
หลังจากขออนุญาตแบบแล้วก็ได้รับอนุญาตเขาก็เปิด
เขาก็เปิด
ครับ
เขา
ตอนนี้ใบอนุญาตทางเทศบาลได้ออกให้กับทางสวนน้ำแล้วนะครับก็เปิดบริการได้ตามปกตินะครับ
วันที่8 เมษายน ครับ
อันนั้นเข้าใจนั่นเป็นส่วนของเขาเราไม่เกี่ยว
ใช่อันนั้นมัน
ไม่เกี่ยว
ทางปก
จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องแล้วก็มาประมวลดูว่าจะเกี่ยวกับอาญาแพ่งหรือเกี่ยวด้านไหนยังไงก็เดี๋ยวจะได้รวบรวมทั้งหมด
ผลที่ทางจังหวัดก็ยังไม่ออกใช่ไหมครับที่ว่าตั้งคณะ
ที่เกี่ยวข้อง ผลจังหวัดยังครับ
กรรมการ
ตั้งคณะกรรมการในการ
ครับ
อันนั้นอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นั้นในส่วนของจังหวัดแต่ตอนนี้คือทางนี้มาเราก็ดูในเรื่องของนี้อีกส่วนหนึ่ง
ใช่มี3หน้านะส่วนอาญาก็คือทางตำรวจดูแลส่วนทางปกครองก็คือจังหวัดดูแลคุ้มครองผู้บริโภคก็จังหวัดดูแลอีกแบบนี้ครับ
นี่มันมีข้อหนึ่งอะถามท่านผู้กำกับโดยตรงนะมันมีเป็น Talk of the Town นะเขาว่าเหตุเกิดตั้งแต่วันนั้นแล้วไม่เห็นตำรวจ action อะไรเลยเนี่ยมันมีข้อกฎหมายจำกัดยังไงที่เราไม่เข้าไปเลย
อ๋อตอนหลังจากเหตุเกิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาส่งไปรักษาที่ต่อที่เชียงใหม่ครับ แต่ตำรวจก็ไปดูอยู่ครับตรงนั้นคือก็ไปดูครับไปดู ที่เกิดเหตุแล้วก็ไปดูรายละเอียดทั้งหมดแต่หลังจากนั้นเขาก็ส่งไปรักษาที่เชียงใหม่
ครับ ที่ คดีนี้มันเป็นอาญาแผ่นดินหรือว่าความผิดส่วนตัวยังไงท่าน
มันมีหลายส่วนครับคือตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดว่าเกี่ยวกับเรื่องความประมาทแต่ในเรื่องของประกอบกิจการที่ผิดกฎหมายเนี่ยได้ดำเนินการตามกฎหมายฟ้องศาลไปแล้วครับอีกส่วนหนึ่งแล้วครับ อะไรที่เกี่ยวข้องที่ผิดเพิ่มเติมหรือไงก็รอจังหวัดส่วนหนึ่งกับรอพนักงานสอบสวนจะรวบรวมทั้งหมดถ้าผิดเกี่ยวกับอาญาเพิ่มเติมก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปในส่วนตรงนี้ครับ
จบการนำเสนอข่าว สำนักข่าวสยามนิวส์